ไม่ได้เข้าบ้านมานี่
จักเบิ่งทางใดมันใกล้ก็สิมาทางใดบ่ใกล้ก็ไปแม่นตะพื้ตะเพื่อนล่ะ
ไม่ได้ว่า
<laughs> รถเมล์รถหมามันเฮ็ดหยังอยู่
เอาเขาก็อาบน้ำแล้ว
เอาเงือดไหล
เอาเขาก็ตื่น
พี่น้องมึงดู
ซ้อมเด้อ
จักว่าไปหาลองทางใดดูเบิ่งดู
ลองคนไหนจะของว่าออกไปเขาพากันซ้อมแตกตื่มตื่มยกก็ออกไปถ่ายคลิป
บ่สิคร้านถ่าย
นั่นนั่นก็ยันมันก็ว่าเขาบ่เห็นมาหา
เบียคนบ่จะเบิ่งหน้าคนเซ็งคน
แม่ฟังพี่เนี่ยแล้วบอกให้เอาอัน10
โพดโพ
โลเอาไป2 โล
ฝากให้ไปให้เนี่ย
เดี๋ยวเราสิมาแบบ
ฝากเขาอ่ะ
อันนี้ลำพันหลงหลิงลำพันหลงหลิงก็จะไปเฮ็ดอีหยังเบิ่งดู
เสีย
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ได้กิน
บ่เปล่ายาก
เฮ้ยยากแต่ลูกธุรกิจเนาะธุรกิจส่วนตัวเงินแสนเงินล้านหลายหลายล้าน
ไล่สดบ่หรือว่าคลิปว่าแม่นไล่สดโหดเนาะโอ้บ่ได้จะคลิปบ่ติ
รถเมล์รถหมาบ่เห็นหน้าเห็นตา
ลุงเลือกปากข่าวก็ได้รีด
ไม่เอาดีตอรีไปนั่งอยู่เกลือมันไม่บอกไปตัวนี้
แม่รีดให้ลุงน้ำว่าปากได้รีดเลย
บ่ต้องรีดดอกใส่ไปโลด
เราดีบ่ดีเราก็ใส่เขาล่ะ
เอาส่งสันในให้มันแน่ส่งสันในผ้าเช็ด
อัน เกงในเอาไปละลายตัวเลยเด้อ
หลายหลาย
ผ้าเช็ดหน้า
อยากนั่งเกงในแต่ละมือ
ตากไว้บ้านไหนก็เอาถิ่มบ้านนั่น
มือรีดให้ลุงน้ำปากข่าว
มื้อนี้เฮาสิไปล่ำไสกว่ามื้อนี้
วันนี้เฮาสิไปล่ำเมืองเลยค่ะพี่น้อง
คือว่าขึ้นภูขึ้นผาสูงไกลแท้
อันเบื้องไรโซนไอ้อึ้งป่าอันเขาไปทางขีดแดงอยู่ทุกผู้ไปพุ่น
เออโอ้ยเนาะเอามื้อนี้เฮา
เฮาสิ
ออกจักหน่อยก็สิออกนี่ล่ะพี่น้องออกจักหน่อยนี่ล่ะเพราะว่าไปคำหลายย่านฝนย่านอีหยังถนนมันไกลข้าวเยิน
มันขึ้นเทิงผู้เถอะ
ไปเอาอัน
เอาไปได้หลายตัวแล้วเสียผา
เอาค่าส่งจักบาทก่อนหนู
คายส่งหยังกาแฟกาแฟบ่
กาแฟกาแฟกาแฟก็เอาไปนำผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้จ้า
ไม่ได้อยากได้ก็สั่งน้องรถเมล์สายจอดได้เด้อพี่น้องเด้อ
เออไปสั่งไปซื้อไปซื้อเลาะอันท้ายรถหั่นล่ะก็มีอยู่เอาไปนำอยู่
ปลาแดกเนี่ยเอาไปว่าปลาแดกก็มีเด้อค่ะสามขวด
ไอ้ขาดเรือก็ดูแลผัว
ปลาแดกปลาดากก็เอาไปจักแพ็คสองแพ็คก็ได้เด้ล่ะ
ได้ยินบ่อันได้ขาดเรือก็ดูแลผัวข่อยให้น้ำของน่ะอันได้ขาดเรือบ่น้ำ
อย่าลืมแปรงสีฟันที่ลืมอะไรคือแปรงสีฟัน
โอ้ ยเว้าแล้วแปรงสีฟันกับยาสีฟันก็ลืมอีกและบาดแม่สุภาพสิไปซื้อห้างเอาดอกโอ้ยเนาะเอาไปซื้อเซเว่นเซเว่น
ว่าของลุงนานนี่ส่งเดี๋ยวเราสิยืมเขาไว้แปรง
แปรงน้ำกันก็ได้ดอกลุงกับหลาน
แปรงกันบ่
เออแปรงน้ำกันก็ได้
ขี้เกียจขี้เขียวขี้เกียจขี้เขียว
เออ
แล้วหลักใส่ดูเลยแล้วมันหลงอ่ะ
ขาดนี่ยังอีกบ่
โคกสากก็ไม่ได้เอาดิ
สายชาร์จอย่าลืมสายชาร์จนี่ คือเครื่องจำเป็นของเราเลย
เอา
โบสันแล้วเราสิไปหยาดของยาเห็นปะ
ประจำค่ะ
หยาดแต่นั่น
ประจำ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 
อันนี้ของผู้ใดนี่
เอาผู้ใดก็เอาไปโลด
มันเป็นของข้าวของป่า เอา เฮาสิอัน แวะไสบ่นี่ แวะ ปลาแดกเอาขึ้นรถนำบ่ค่ะ
มีผู้สั่งบ่
บ่มีนะ เอาไปกินไหมคะ ไปกิน เดี๋ยว
เอาไปขวดหนึ่ง
ขวดเดียวบ่ ไปอีกสามขวด
ไปจักแพ็คก็ได้เด้ล่ะ
เนาะ เอาไปจักแพ็ค เขาเจ้ามาซื้อจักสามขวด 100 เนาะ
เออ นั่นแหละ
อาเจ้าพี่น้องทางเมืองเลยนะคะ ผู้ใดอยากได้
แม่น
ปลาแดกสนใจติดต่อ
พี่น้องทางเมืองเลย
โอ้
เมื่อแลง
มาแล้ว มาแล้ว
เมื่อแลงนี่นั่น แม่สุภาพก็สิไปลำบ้านอะไรเนาะ
บ้าน
บ้านกำพี กำพี
ตำบลกกดู่
โอ้
ไปเบิ่งคลิปเจ้าของไป
<laughs> ลองเบิ่งนะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง คันผู้ใดอยากได้กาแฟหั้นก็ซื้อ
กับแม่สุภาพ
ก็เอาไปนำอยู่ ผู้ใดอยากได้ก็เมือซื้อเลยค่ะ สองกล่องสามกล่อง อุดหนุนกันเด้อพี่น้อง
ปลาแดกบ่ลูก
ปลาแดก ปลาแดก ปลาแดกอันอิหยังเกาะ
ปลาแดกแซ่บ
ปลาแดกแซ่บปากแดงมาเด้อ ก็สิเอาไปนำอยู่ จักแพ็คก็ได้
แป้งไม่เอาไปนำอยู่
เอาไปยื่นบ่
เอาไปนำจักแพ็คก็ได้ อันเอาไปขวดเดียวมันสิบ่พอเด้ ตำบักหุ่ง
เอาครบแล้ว
กางเกงในอย่าลืมจะ 10 ตัว
กางเกงในก็เรียบร้อยแล้ว ครบแล้ว
ไปซื้อใหม่ก็ได้ดอก ไป
อยากสิ
ว่าแต่ได้ 4 นาทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย
นี่นาอยู่ซื้อให้ลูกชายเจ้าโลด
ซื้อให้นี่นาแล้วมื้อนั้นเบิดเงินแต่ว่าเป็นพัน เก้าโต 10 โต
หลายหลาย
แล้วก็ชุดเมื่อวานนี้ก็ซื้อให้
หาหกโตพ่อ
เจ็ดโตแปด
คันบ่ซั่น
ออกมาหลายมื้อเลย
คันบ่ซั่นก็เอาของพ่อใหญ่การมาใส่ก็ได้ ของพ่อใหญ่การเอาไปถิ่มหมดแล้ว
วันนี้รถเมล์มาสั่งปลาแดก 10 โล ส่งตรงชลบุรีพี่น้อง ถ้าอยากได้กะ คุณนายลำพันธ์ ต่อยง
เอาแนวไปเนี่ย แนวไป มาไปตัว
เดี๋ยวเอาของขึ้นรถก่อน
11 โมงมันเที่ยงแล้วนะ เดินทางได้แล้ว
ไปเรื่อยๆ
นี่ก็สิออกไปเบิ่งลิยาเต้นคือกันมื้อนี้
เหรอ
ลิยาเต้นอยู่โรงเรียน
บ่ เอา ค่อยมาค่อยไป
เดี๋ยวแพ็คของเสร็จก่อน
เออ มีอะไรค่อยโทร เอาอันแนวอันโอนเงินก็บ่เอามาให้ค่อย ไปเอามาแม้ ไอแพดแม้ ถ้าเทียมีคนมาโอนกับค่อยเด้ ก็ค่อย ก็เคย
แบตเต็มอยู่
ได้ซาดไปบ่
ซาด ซาด แบตเต็ม
ซาดแล้วบ่
แบตเต็ม
อันบ่ไปก็สิถามหาตัว เทียได้โอนให้ผู้อื่นหั่นเด้
มันเป็นสีนี่เด้ มันเป็นบ่ซัก เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวเราสิว่าไม่บ่ซัก
อันของเธอ อันของเธอนั่นนะ มันบ่เคยซักจักเทื่อ
อันนี้โอ้ยซัก อันนี้เอามาใหม่เลยนี่แกะ
ดำดำอันเก่าหั่นนะ
เก๊กได้เลย อันนั้นให้พ่อยิ้มไปแล้ว เพื่อนนั่นให้พ่อยิ้มแล้ว
บ่เคยซักจักเทื่อ เอาพี่น้อง บัดนี้สิเที่ยง เที่ยงแล้ว บัดนี้สิไปแล้วเด้อ สิไป สิเดินทางไปเมืองเลยพู้นแล้ว
บักตุ้ยก็เอาอันจักรยานมาไว้ขี่แน่เด้อ น้องเมย์ก็เอามอเตอร์ไซค์มาไว้ขี่แน่เด้อ ข่อยสิขี่จังได๋สิหมด เอา ข่อยสิไปไส สิให้ข่อยไปไสเอา ทั้งจักรยานทั้งมอเตอร์ไซค์บัดนี้ มีแต่ผู้ว่าขี่แน่เด้อ
เอา อยู่บ้านก็เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเด้อ อันคิดฮอดลูกฮอดผัวก็โทรไป
คิดฮอดย่า
อันคิดฮอดลูกคิดฮอดผัวก็โทรไป <laughs> ข่อยอันบ่ยากดอก
ไปขึ้นรถ
เดี๋ยวค่ากาแฟอะ ส่งให้แน่เด้อ ห้ากล่อง
เหลือแค่นี้แหละ
เออ อันหนึ่งสองกล่อง อันหนึ่งสามกล่อง
สามกล่องไปแล้ว
ส่งให้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิว่าข่อย เพราะว่าเพิ่นโอนเงินให้ข่อยแล้ว
ไทยเลยขี้คร้าน
ฮะ
เนี่ยก็บอกไทยเลยเนี่ยก็อยาก
ไทยเลยบ่เคยขี้คร้าน 7 นาทีแล้วเด้อ ไปอำนาจ แล้วไป
เดี๋ยว
สิเอาหยังอะ สิเอาหยองฝ้ายบ่ ฮะ สิเอาหยองฝ้ายก็เอาให้มันทะแม่ลำพัน
เอาหยัง เอาเงินบ่
ก็สิเอาหยองฝ้ายบ่นี่
หยังก็ฝ้าย
ก็สิเอา บอกลำพัน บอกลำพันว่าเอาหยองฝ้ายให้มัน
หยองฝ้าย
หยองฝ้าย มันถ้าเอาหยองฝ้ายนี่
ยังหยองฝ้าย
โอ้ย เจ็บท้อง
เป็นหยัง กินข้าวไปค่ะ
กินแล้ว บัดนี้สิขึ้นรถแล้วเด้ สิขึ้นรถแล้ว เอากระเป๋ามา กระเป๋าเสื้อผ้านะ เอากระเป๋าเสื้อผ้ามา นั่นไง ของอำนาจนั่นเด้ ไปขึ้นรถ อันนี้ก็บ่เก็บไปไว้ทางในเนาะ บัดนี้ก็สิขึ้นรถแล้วเด้พี่น้อง สิขึ้นรถแล้ว สิไปแล้ว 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 นั่น ฮอดเวลาฮอดยามก็สิไปแล้ว สิไปลำเมืองเลยพู้นแล้ววันนี้ เอา พี่น้อง บัดนี้ก็สิล้อหมุนแล้วเด้อ สิล้อหมุนแล้ว ไปยองๆ พู้นแล้ว สิไปยองๆ พู้นแล้ว โอ้ย ตอนนี้กำลังสิล้อหมุนแล้วเด้อ กำลังสิล้อหมุนแล้ว รถเมล์รถมา มาไวๆ ไป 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 เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ ไปฮอดบ้านลำ ฮอดหม่องฮอดบ่อนพุ้นเด้อ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปพี่น้องไปเด้อ เอาหมาขึ้นรถ ไปไป สวัสดีขอบคุณพี่น้อง วันนี้สิไปลำเมืองเลย บ้านกับพี่ อาข้อยก็สิหัดเว้าเลย ไปเด้อ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองลูกหลานทีมงานสาวน้อย ทีมงานสาวน้อย ให้เดินทางตลอดปลอดภัยทุกคน ไปแล้ว เอาส่ำนี้ละ เอาโพดโพบักโมบักแตง จวดจาดฟาดบึ้ม พันนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อน